ยะเวลาใกล้กับเขตที่เขาชี้ไว้แล้ว
ครับในจดหมายของ President ทรัมป์เนี่ย ระบุชัดเจนว่า เขาจะไม่ขยับ วันที่ effective date หรือวันที่ผลของภาษีจะเกิดขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคม ปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้วันที่ 9 กรกฎาคมอีกประมาณ 3 อาทิตย์เนี่ยนะฮะ จำเป็นอย่างยิ่งที่ทางทีมเจรจาของฝ่ายรัฐบาลไทยเนี่ยต้องดีลเรื่องนี้ให้จบ เพราะเป็นความจำเป็นและเป็นความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นอย่างโดมิโนแน่นอนครับ ขอให้ช่วยนะฮะพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ทำให้เรื่องนี้จบให้ได้ครับ
อย่างเปอร์เซ็นต์ภาษีที่เราสามารถยอมรับได้ที่เปรียบเทียบคู่แข่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ทางประเทศไทยนะครับเรายอมรับว่าเวียดนามเป็น โมเดลที่เห็นชัดว่าเขาได้ rate นี้จบไปเรียบร้อยแล้ว เวียดนาม settle ที่ 20% เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่า rate ที่เหมาะสมและประเทศไทยสมควรจะได้รับก็คือ 20% เช่นเดียวกัน เราจึงสามารถแข่งขันกับเวียดนามได้ครับ